สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สำนักงาน T Record Group นะครับ หรือว่าต่อซาวออนทัวร์นะครับ อยู่ที่บ้านดงสว่างอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เจ้าของสำนักงานก็คือคุณครูวัชรพงศ์สังวิบุตรนะครับ ตอนนี้คุณครูได้รอเราอยู่ที่ข้างในนะครับ ไปเจอคุณครูกันเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูวัชรพงศ์สังวิบุตรนะครับ หรือว่าครูต่อนะครับ เจ้าของสำนักงาน T Record Group หรืออีกชื่อหนึงนะครับ ต่อซาวออนทัวร์นะครับ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณครูครับ เพราะอะไรถึงได้มาทำเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องเสียงครับ ได้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับผม
ครับก่อนอื่นนะครับก็ขออนุญาตเท้าความนะครับไปถึงบรรพบุรุษนะครับก็คือยายนะครับยายของกระผมนะครับเองนะครับก็เป็นหมอลำเดิมนะครับแล้วก็มีคณะหมอลำในสมัยนั้นนะครับประมาณเกือบน่าจะแปดสิบปีที่แล้วนะครับเพราะว่ายายก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็สืบทอดมานะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับสมัยก่อนยายนะครับกับพี่ชายนะครับก็จะไปรำด้วยกันครับก็จะมียายเป็นหมอลำครับพี่ชายก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงก็ไปรำขอข้าวรำกรนะครับสมัยก่อนนะครับก็จะรำบนแคร่บนอะไรก็มีรูปนะครับมียายก็เอาให้ดูนะครับแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับต่อมานะครับเมื่อรุ่นยายเสียนะครับก็จะมีบรรพบุรุษเป็นรุ่นลูกก็คือรุ่นพ่อรุ่นแม่ของผมนะครับก็มีลุงของผมนะครับก็ได้ทำธุรกิจเครื่องเสียงนะครับสืบทอดต่อจากพ่อนะครับก็คือเป็นพี่ชายของยายนะครับอีกทีหนึ่งนะครับก็ตอนนั้นผมก็เกิดมาเป็นเด็กแล้วนะครับก็มีลุงนะครับที่มีรถหกล้อมีธุรกิจเครื่องเสียงมีตู้ลำโพงซึ่งผมก็ได้สัมผัสมาตั้งแต่เด็กครับก็รู้สึกว่าชอบนะครับรู้สึกว่าอยู่ในสายเลือดนะครับพอโตขึ้นมานะครับพอโตขึ้นมาก็คิดอยากจะเรียนนะครับในด้านนี้นะครับก็เลยสมัยก่อนสมัยตอนที่ผมเรียนนะครับสิบปีที่แล้วจะไม่มีเรียนเทคโนโลยีดนตรีหรืออะไรที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงครับก็จะมีเฉพาะเรียนเอกดนตรีอะไรต่างๆนะครับผมก็ไปเรียนดนตรีนะครับก็ได้เล่นดนตรีก่อนนะครับเริ่มจากเล่นดนตรีก่อนอ่าเล่นดนตรีเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับที่รู้สึกว่าตัวเองชอบเครื่องเสียงครับก็ไปดูตามผับนั้นตามเวทีหมอลำนี้นะครับว่าเขาใช้อะไรเก็บเกี่ยวหาความรู้นะครับก็แรงบันดาลใจหลักๆเลยนะครับก็คือค่าตอบแทนนะครับสิ่งตอบแทนแล้วก็ ความชอบในสายเลือดนะครับตอนที่เป็น เด็กอยู่นะครับ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ สำหรับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการออกงานมีอะไรบ้างคะ
สำหรับอุปกรณ์นะครับหลักๆนะครับที่ ธุรกิจเครื่องเสียงนะครับหรือ เครื่องเสียงนะครับทุกเจ้าที่จะต้องมีนะครับก็คือเขาเรียกว่าระบบเสียงนะครับระบบเสียงก็จะประกอบไปด้วยหลายอย่างนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นหลักๆเลยนะครับก็จะเป็น ขาเข้าเลยก็คือไมค์ไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนแล้วก็มาเข้าที่มิกเซอร์ครับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ เข้ามิกเซอร์ออกไปนะครับก็จะไปออกที่ ตัวแยกเสียงนะครับถ้าภาษาบ้านเราหรือว่าเขาเรียกว่าตัวแยกเสียงนะครับแยกออกมานะครับถ้าภาษา สากลเขาเรียกว่า crossover นะครับ crossover เขาจะแยก แล้วก็ต่อลงไปด้วย power amp นะครับ power amp ก็อยู่ตรงนี้นะครับ power amp ก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ต่อจาก power amp แล้วนะครับก็จะส่งไปที่ตู้ลำโพงครับตู้ลำโพง ตู้ลำโพงก็จะส่งเสียงออกมาครับอ่า อุปกรณ์ที่ใช้ในการออกงานหลักๆนะครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับระบบเสียงนะครับส่วน ระบบ stage หรือเวทีนะครับก็จะเป็นเวทีนั่งร้านแล้วก็โครงทัดนะครับของผมในส่วนของผมนะครับแล้วก็ระบบแสงสีเสียงเอ้ยแสงสีนะครับ แสงสีก็จะมีไฟนะครับไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็ประมาณ ก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับก็ประมาณสองได้นะครับก็จะมีไฟบริมไฟ แอล อี ดี นะครับประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับส่วน mix นะครับที่ผมมีนะครับก็จะเป็นยี่ห้อ อ่า Midas นะครับ เอ็ม สามสิบสอง อาร์ นะครับตัวนี้ รุ่น เอ็ม สามสิบสอง อาร์ Lite นะครับ cross นะครับก็จะเป็นยี่ห้อ Marani นะครับ Marani ดี พี เอ สองหกห้าห้า คิว อาร์ นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น mix อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็น Behringer เอ็กซ์ สามสิบสอง Rack นะครับแล้วก็ตัวนั้นวางอีกตรงนั้นนึงก็เป็น เอ็กซ์ สามสิบสอง Rack เหมือนกันครับ เอ็กซ์ สามสิบสอง ตัวนี้ rack ตัวนั้นไม่ rack นะครับ Power นะครับก็จะมีหลักๆเลยผมก็จะใช้ Power Amp Tarp นะครับซึ่งเป็น Power Amp ที่มีคุณภาพนะครับในตอนนี้แล้วเป็นที่นิยมนะครับ ก็ราคาก็ ถือว่าสูงนะครับแท่นละประมาณ สามหมื่น นะครับ สามหมื่น เกือบ สามหมื่น นะครับก็จะมีหลายรุ่นนะครับ Tarp ก็จะมีรุ่น หกพัน รุ่น เก้าพันสองร้อย นะครับ เก้าพันสองร้อย ก็จะแพงหน่อย สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน นะครับต่อแท่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับลำโพงที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นลำโพงรากหญ้า แบรนด์ของบริจังหวัดร้อยเอ็ดของเราเองนะครับก็คือยี่ห้อแบรนด์ก็คือ พี เอส หนึ่ง Audio หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับก็เป็นแบรนด์ของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของเราเองนะครับก็ใช้ sub bass ต่อข้างก็คือสิบสองใบนะครับแล้วก็ mid high line array นะครับ ข้างละหกใบรวมสองข้างก็ sub bass ยี่สิบสี่ใบแล้วก็ line array สิบสองใบนะครับแล้วก็ชุด มอนิเตอร์บนเวทีอีกสิบใบนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะครูใช้งบประมาณเริ่มต้นเท่าไหร่ ในการทำธุรกิจเครื่องเสียงคะ
อ่า งบประมาณนะครับ ก็ขอเท้าความไปอีกนะครับ ก่อนที่ผมคิดจะทำนะครับ ที่จริงแล้วก็เริ่มจากศูนย์นะครับ เริ่มจากศูนย์ ก็ด้วยเพราะว่าเราใจรักด้วยนะครับ เราใจรักด้วย แล้วก็เก็บ เก็บ เก็บ เขาเรียกว่าเก็บเครื่องมือไว้นะครับ ตั้งแต่ตอนอายุยังเด็กแล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่อายุ ถ้า ถ้าจำผิดน่าจะอายุสิบห้าครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผม ผมมีรูปนะครับ ว่าเป็นเครื่องเสียงชุดแรกของผม แต่ผมมีรูป เดี๋ยวผมจะเอาโชว์ขึ้นบนคลิปนะครับ เป็นเครื่อง เครื่องเสียงชุดแรกที่ผมมีตอนอายุสิบห้านะครับ เป็นเก็บเงินมาจากการไปเล่นดนตรีนะครับ ก็คือสมัยก่อนอาจารย์ก็จะพาไป เป่าแตงานศพนะครับ ได้วันหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย ซึ่งในสมัยนั้นนะครับ ประมาณ อ่า เกือบสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ตอนนั้น อะไรมันก็ ยังไม่แพงแล้วก็หายากนะ ตอนนั้น ก็เป็นเครื่องเสียงชุดแรกนะครับ ที่เก็บเงินจากการเล่นดนตรีนะครับ การเล่นดนตรี ตอนสมัยก่อนนะครับ ก็สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ สองสาม งานนะครับ ก็สัปดาห์หนึ่งก็เก็บเงินได้ เจ็ดแปดร้อย บาท พอเล่นไปเรื่อยก็มีเงินก็ซื้อมิกบ้าง ซื้อลำโพงบ้าง ซื้อตู้บ้างครับ ก็เป็นเครื่องเสียงชุดแรก ไว้รับงานนะครับ ออกงานศพสมัยก่อนนะครับ ก็จะมีตู้แค่สองใบ นะครับ สามารถรับงานศพได้ ตอนผมอายุประมาณ สิบห้าสิบหก นะครับ ถ้าเริ่มต้นจริงๆ ผมเริ่มต้นจากตรงนั้นนะครับ พอ พอเริ่มต้นมาสักพักนะครับ ก็ได้มาเข้าเรียนเอกดนตรีนะครับ ก็เริ่มมีงานประจำ ก็เริ่มเล่นดนตรีอาชีพ ก็จะมีเงินมากขึ้นนะครับ ก็ซื้อเครื่องดนตรีบ้าง เก็บเป็นซื้อทองซื้ออะไรบ้างนะครับ พอรู้สึกว่าเล่นดนตรีแล้วมันรู้สึกอิ่มตัวนะครับ ก็รู้สึกว่ามันได้ค่าตอบแทนน้อยนะครับ มัน มีไม่ค่อยมีเวลานะครับ เล่นทุกวันนะครับ ก็เลยคิดว่าเราอยากหาอะไรใหม่ๆ ลองทำให้กับ ชีวิตของตัวเองดูนะครับ ก็เลย อ่า เก็บทุนที่ตัวเองเก็บมาในชีวิตนะครับ เพื่อที่จะมาทำธุรกิจเครื่องเสียงนะครับ อันนี้คือจุดเปลี่ยนจุดที่สองนะครับ จุดเปลี่ยนที่สองเลยก็คือได้มาทำเวทีหมอลำนะครับ ตอนนั้นก็มีทรัพย์สินอยู่ประมาณ มีเงินติดตัวอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่น แล้วก็ได้ขายเครื่องดนตรีที่มีนะครับ พวกคีย์บอร์ด กีตาร์ เอฟเฟกต์อะไรต่างๆที่ตัวเองไม่ได้เล่นนะครับ ก็ขายมาทำธุรกิจเครื่องเสียง ก็ได้เงินประมาณแสนนิดๆนะครับ แล้วก็ขอความอนุเคราะห์จากคุณแม่นะครับ อีกประมาณ สามแสน บาทนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ได้ทำธุรกิจเครื่องเสียงจริงๆเลยนะครับ ก็คือออกงานทั่วราชอาณาจักรเลยนะครับ ตอนนั้น ทุนก็ประมาณ สี่แสน บาทครับ จนปัจจุบันนะครับ ก็มีเครื่องเสียงนะครับ ทุน รวมๆก็ประมาณน่าจะเกินหนึ่งล้านบาทนะครับ น่าจะเกินหนึ่งล้านบาทครับ น่าจะไม่ว่าจะเป็น power amp mixer ตอนนี้ก็มี mix อยู่สามตัวนะครับ มีแบนเกียร์นะครับ กองชุดสามชุดนะครับข้างใน ซี เอ็ม ซี แล้วก็มีตู้แอมมีอะไรอีกมากมายนะครับ รวมๆแล้วก็น่าจะเกินหนึ่งล้านไปแล้วครับตอนนี้ครับผม
ค่ะแล้วช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะคุณครู
อ่าสำหรับช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับ ผลกระทบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผลกระทบที่เกี่ยวกับ ธุรกิจของเรานะครับ ส่งผลกระทบโดยตรงแน่นอนนะครับ เพราะว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ เป็นการแพร่ระบาดทั่วโลกนะครับ โดยการแพร่ระบาดนี้นะครับ เกิดขึ้นจากการที่คนนะครับ ได้ไปเบียดสีใกล้ชิดกันนะครับ ซึ่งรัฐบาลนะครับ เขาก็บอกว่าอาชีพของพวกเราเนี่ยนะครับ มันเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อได้ง่ายนะครับ จึงทำให้รัฐนะครับ สั่งระงับนะครับ กิจกรรมที่เกี่ยวกับการบันเทิงนะครับ ก็คือธุรกิจเครื่องเสียงทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรี นักร้อง แดนเซอร์ คอนวอย อะไรต่างๆนะครับ ก็จะโดนพักงานไปด้วย เพราะว่ารัฐนะครับ สั่งงดกิจกรรมเหล่านี้ลงไป ก็จะทำส่งผลกระทบ ก็ทำให้เรานะครับ ส่งผลกระทบโดยตรงเลยก็คือตกงานนะครับ อันดับแรกเลย ในห่วง สอง ปีที่ผ่านมานี้ ตั้งแต่โควิด สิบเก้า ระบาดนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยตกงานเลยนะครับ ไม่มีงานนะครับ ทีนี้เมื่อไม่มีงานแล้วนะครับ ลูกน้องของเรานะครับ ก็หาอาชีพเสริมนะครับ หาอาชีพเสริม เช่น บางคนก็รับจ้างทั่วไปนะครับ เพื่อที่จะรอนะครับ บางคนก็อาจไปทำช่อง YouTube บ้างนะครับ เพื่อที่จะหารายได้เลี้ยงครอบครัวนะครับ ในห่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดในระลอกแรกนะครับ ก็เป็นแค่ในห่วงระยะเวลาแค่สั้นๆนะครับ ก็ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ ช่วงแรกๆ เราก็กลับมามีงานได้นะครับ ตอนนั้นก็หรือว่าก็ลืมตาอ้าปากได้หน่อยนึงนะครับ ทีนี้ก็มีการแพร่ระบาดอีกรอบรอบที่สองนะครับ ก็ถือว่าเป็นรอบหนัก รอบนี้ก็โดนคิวงานแคนเซิลไปเยอะมากนะครับ โดยแต่ก่อนเราจะมีคิวงานล่วงหน้าต่อปีนะครับ ก็คือหมอลำก็จะมีเจ้าภาพมาว่าจ้างของเราเนี่ยประมาณปีนึงเนี่ยประมาณล่วงหน้านะครับ อันนี้ล่วงหน้า ต้องล่วงหน้าประมาณปีละสี่สิบงานนะครับ อยู่แล้วนะครับ ผลกระทบโดยตรงเลยปัจจุบันนี้ก็ตอนนี้ก็ออกพรรษาแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีงานคิวงานเลยนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าลูกน้องจะดำเนินไปต่อไปยังไงนะครับ แล้วก็ธุรกิจของเราจะไปยังไงได้ไหมครับ เพราะว่าเจ้าภาพก็ไม่กล้าจัดงานนะครับ ไม่รู้ว่าจะจัดงานได้หรือเปล่านะครับ เมื่อลงมือจ้างไปแล้วก็จะต้องเสียเงินมัดจำก็เลยทำให้เจ้าภาพไม่กล้าที่จะจัดงานนะครับ อันนี้คือผลกระทบโดยตรงนะครับ กับอาชีพของเรานะครับ อาชีพธุรกิจเครื่องเสียงครับผม
ค่ะคุณครูคะแล้วสำหรับคนที่สนใจอยากจะติดต่อจ้างงานหรือว่าติดตามผลงานของคุณครูเนี่ยสามารถติดต่อติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อว่าจ้างงานนะครับ ก็สำนักงานต่อซาวออนทัวร์นะครับ หรือสำนักงาน ทีเรคคอร์ดกรุ๊ปนะครับ ก็จะตั้งอยู่บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ด นะครับ หมู่ ห้า บ้านดงสว่างนะครับตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะดื่มน้ำดื่มท่าได้นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางออนไลน์นะครับ หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ช่องทาง Facebook นะครับ ก็ พิมพ์คำว่า ทีมงานต่อซาวออนทัวร์ นะครับ ก็จะเจอ นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ เป็นช่องทาง YouTube นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานโดยตรงนะครับ ติดตามโดยติดตามในช่องทางนะครับ ที่ Record Group นะครับ search เข้าไปใน YouTube นะครับอ่าลิงก์เดี๋ยวแปะไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก เจ็ด หก แปด แปด อีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง แปด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า ช่องทางการติดต่อทีมงานต่อซาวครับ
ครับผมสำหรับวันนี้เราก็ขอขอบคุณคุณครูวัชรพงศ์สามิบุตรนะครับ หรือว่าครูต่อนะครับ ที่มา ให้ความรู้และให้สัมภาษณ์กับเรานะครับขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ